โอเคครับ กลับมาเจอกับคลิปที่ 2 ของเรื่องการทำงานกับ Count Data นะครับ ทีนี้เนี่ยเอาข้อมูลจำนวนนับจริงๆแล้ว ปกติเนี่ยเราจะแบบเฮ้ยถ้าข้อมูลจำนวนนับเราก็ถือว่ามันเป็น continuous ใช่ไหมเราก็อ่ะ continuous ก็ continuous มันก็ต้องเป็น linear regression ใช้ LM linear model ใช่ไหมฮะแต่ว่าทีนี้เนี่ยอย่างที่บอก count data เนี่ยมันไม่เหมือนกับจำนวนต่อเนื่องซะทีเดียวนะครับ ผมเขียนอธิบายไว้ให้ตรงนี้เป็นภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพูดให้ฟังภาษาไทยนะครับงั้นถ้าเกิดเราใช้ LM ธรรมดาเนี่ย มันก็จะแบบว่า assume ว่าอะไรครับ assume ว่าค่าตัว y ของเราเนี่ย ฝั่งตัว y ของเรานะเดี๋ยวผมทบทวนให้นิดนึงทำไงดีนะ เดี๋ยวขออนุญาตเพิ่มหน้าจอนิดนึงนะ เขียนอธิบายให้เห็นชัดๆนะนะครับ ปกติเนี่ยเวลาเราทำ linear model ใช่ไหมครับ LM เนาะ LM ใช่ไหมครับ สูตรเป็นไงครับ เขียนไงครับ y ตัวหนอน x นะครับ แล้วก็ data บรีบรีว่าไปนะ data อะไรก็ว่าไปนะครับ x คืออะไรครับ x ก็คือตัวแปรตามใช่ไหมครับ อันนี้คือเขียนไม่รู้เรื่องนะฮะ อันนี้คือ response variable นะครับ ส่วนตัว x ตัวนี้นะครับ ตัว x ตัวนี้เป็นอะไรครับ เป็นตัวแปรต้นใช่ไหมครับ เป็น explanatory variable ซึ่งถ้าเกิดเราตั้งแบบนี้นะ คือมันเป็น linear model มันเป็น linear regression ปกติ ซึ่ง assumption อย่างหนึ่งก็คือว่า assumption ที่ใหญ่มากใหญ่โตมโหระทึกก็คือว่าตัว response variable ตัวนี้ครับ ต้องกระจายตัวตาม normal distribution นะฮะ หรือในภาษา stat เนี่ยเขาเรียกว่า Gaussian นะครับ Gaussian distribution ตั้งชื่อตามคุณ Gauss นะครับ ไม่มีญาติกับเกานะฮะ ก็ยังจะเล่นนะ ดึกแล้วก็ยังจะเล่นนะเรา นะครับ ทีนี้ไอตัวเนี้ยนะครับ มันเป็นเคสพิเศษซึ่งเราใช้กันบ่อยมาก ๆ เลย แต่ว่าจริงแล้วเราสามารถขยายกรณีนี้ให้มันกว้างขึ้นให้มันครอบคลุมข้อมูลหลาย ๆ รูปแบบได้นะครับ อันนั้นเนี่ยเขาก็จะมีชื่อเรียกว่า generalized linear model นะครับ GLM นะครับ ซึ่ง GLM เนี่ยมัน generalize คือมันสามารถไปได้หลายรูปแบบมากกว่า ไม่จำเป็นจะต้องเป็นตัวแปรที่กระจายแบบ normal distribution เสมอไปนะครับงั้นความที่เป็น generalize เนี่ยมันกระจาย มันทำได้แบบทั่วๆไปได้มากกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยลักษณะของ GLM ตัว G ที่เพิ่มมาเนี่ยนะครับสามารถรองรับการกระจาย ของ response variable ได้หลากหลายกว่า นะฮะ สามารถรองรับการกระจายของ response variable ได้หลากหลายกว่านะครับ ซึ่งอันนี้จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องที่เราต้อง ลองพลอตข้อมูลดูสมบัติทางคณิตศาสตร์นะครับ ซึ่งก็อาจจะทำให้หนักไปสำหรับพวกเรานะครับ ผมงั้นรวบรัดแต่ความมาเป็นโรงเรียนกวดวิชานะครับ แบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บสูตรลัดวิชามารนะครับดังนี้เลยครับ ถ้าเป็นข้อมูลจำนวนนับ นะครับ count data 1 2 3 4 5 นี่นะครับ อันนี้มันจะกระจายตัวด้วย Poisson distribution นะครับ ส่วนใครสนใจว่า Poisson หน้าตาเป็นยังไงทำงานยังไง อันนี้ เดี๋ยวขอให้ไปเรียนในอีกวิชาหนึ่งนะฮะ <laughs> ที่อาจจะไม่ใช่ผมนะ <laughs> เพราะว่าเดี๋ยวพูดไปเดี๋ยวผิดอาจจะจัดตามมาตีนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นข้อมูลที่เป็น ratio เป็นอัตราส่วนอาจจะแบบ 0.5 2.5 อะไรเงี้ย หรือข้อมูล 01 present absent นะครับ หรือที่เขาเรียกว่าเป็นข้อมูล binary นะครับ อันนี้จะใช้ binomial distribution นะครับ งั้นเราจะกำหนดได้ยังไงว่าจะใช้ distribution ตัวไหน มันใน LM มันกำหนดไม่ได้นะครับ งั้นใน GLM เนี่ยง่ายมากครับ ก็คือว่าใช้คำสั่ง GLM นะครับ แล้วอย่างเหมือนเดิมครับ y ตัวหนอน x data เท่ากับบุยบุยเหมือนเดิม แต่ว่าที่เพิ่มเข้ามาคือนี้ครับ family เท่ากับ นี่ครับ อุ้ย ทำไมถึงทำกับฉันได้ เนี่ยเพิ่ม family เท่ากับตรงนี้มา แล้วหนูใส่ชื่อ family ไปเลยลูกนะ family ตัวนี้คือ การกระจายของ response variable ครับอยากให้มันเป็นแบบไหน ถ้าอยากให้เป็น Poisson ก็ใส่คำว่า Poisson เข้าไป นะครับ ถ้าอยากให้มันเป็น binomial ก็ใส่คำว่า binomial เข้าไป ง่ายจะตาย นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเรารู้แล้วว่าเราอยากทำงานแบบไหนเนี่ย ก็คือเติมสิ่งนี้เข้าไปใน GLM ของเรา นะครับ มาเรามาดูตัวอย่างกันนะจ๊ะ อย่างเช่นอันนี้นะครับ อันนี้เป็นข้อมูลฝ้าย ใครไม่เคยเห็นโลกฝ้ายนะ ฝ้ายเนี่ย เวลามันเป็นปุยฝ้ายมันเนี่ยนะครับ มันก็คือจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าทุกคน นึกภาพตามนะครับ มันก็คือเป็นรังไข่เมื่อก่อนนี่แหละนะครับ เป็นดอกฝ้ายของเราปกติเนี่ยนะครับ ทีนี้เนี่ย แต่ว่าข้างในเนี่ยครับ มันมีแบ่งเป็นห้องย่อยๆใช่ครับ ในกรณีนี้มันแบ่งเป็น4ห้อง แต่ละห้องก็จะเจริญมาเป็น กระจุกฝ้ายของมันเองนะครับเนาะอันนี้เนี่ยเขาเรียกว่าแต่ละเขาเรียกว่า boll B O L L boll นะครับซึ่งเวลาเขานับว่าฝ้ายผลิตฝ้ายเยอะแค่ไหนเนี่ยเขาก็นับเนี่ยนับจำนวนโบ ซึ่งเราก็รู้อยู่แล้วว่าจำนวนโบเนี่ยมันไม่มี 0.5 โบแบบออกมาครึ่งโบอะไรเงี้ยเพราะมันเป็นตามจำนวนช่องของรังไข่ถูกไหมจำนวน carpel เนาะก็คือ 1 2 3 4 เป็นก้อนเลยนะฮะทีนี้ อันเนี้ยข้อมูลอันนี้ก็คือเขาดูว่าในแต่ละระยะนะฮะบอกว่ามีการ เด็ดใบทิ้งเกิดการ defoliate ที่ระยะไหน นะครับแล้วส่งกระทบยังไงบ้าง defoliate 0คือไม่ได้ defoliate เลยไม่ใบครบอันนี้คือใบอยู่ครบ นะครับ25คือเอาใบออก 25% นะครับแล้วดูว่าผลผลิตได้เป็นยังไงดูเรื่องโบดูความสูงดูจำนวนข้อนู่นนั่นนี่อะไรก็ว่าไปนะครับแต่เดี๋ยวเราจะโฟกัสตรงนี้ครับ ที่โบ นะฮะว่าเป็นอย่างไรว่ามันมีผลไหมการที่เอาเด็ดใบออกเนี่ยมันมีผลต่อจำนวน ผลิตได้ไหมเพราะว่ามันอาจจะเป็นกรณีก็ได้ว่าสมมติเราผ่ารังไข่มาดูเนี่ยนะรังไข่มีแบ่งเป็น4ช่องแต่ปรากฏว่าออกมาเป็นปุยฝ้ายออกมาแค่3ภูก็ได้อีกภูนึงฝ่อไปด้วยความไม่สุขภาพดีใดๆของต้นฝ้ายเป็นไปได้ถูกไหมฮะเพราะงั้นเราลองมาดู ว่าอันนี้มีผลไหมนะครับ ทีนี้ อันดับแรกผมให้วาดกราฟก่อนเลยนะครับการวาดกราฟนะครับจะช่วยให้เราเห็นภาพชัดขึ้นนะครับเหมือนเดิมครับ กำหนดแกน x ให้เป็นเรื่องของ defoliation กำหนดแกน y เป็นจำนวน bolls นะครับแล้วก็วาด geom point ไปนะครับจะเห็นว่าเห็นไหมมันมีแค่5ลำดับแค่นั้นเองแต่ละ point จริงๆเนี่ยมันมีจุดมากกว่านี้แต่มันซ้อนกันอยู่ มันก็เลยเป็นจุดหนาๆแบบนี้นะครับใครไม่อยากให้จุดหนาแบบนี้นะครับ เปลี่ยนจาก geom point เป็น geom jitter ได้นะครับมันจะ ทำให้เกิดการกระจายตัวของจุดมากขึ้นแต่อาจจะดูแบบปลอมๆแล้วมันจะดูกระจายไปหมดเลยนะครับ ทีนี้ geom smooth เนี่ยจากเดิมที่เราเคยใช้ LM ใช่ไหมครับก็จะเป็นเส้นตรงคราวนี้เลยอยากให้มันใกล้เคียงมากขึ้นเพราะมันอาจจะไม่ใช่เส้นตรงนี้เป๊ะๆนะครับมันมีโค้งนิดๆมันอาจจะมีการตอบสนองที่แบบว่าไม่ใช่เส้นตรงซะทีเดียวนะครับเราก็เปลี่ยน geom smooth ตัวนี้เป็น method GLM นะครับแล้วก็ใส่ family poisson เข้าไป นะเราก็จะเห็นว่าโดยรวมแล้วเป็นไงครับเมื่อเรามีการลิดรอนใบมากขึ้นมาทางนี้ใช่ไหมครับเราลิดใบมากขึ้นจำนวนโบที่ได้ก็จะลดลง นะเห็น pattern คร่าวๆแล้วว่าจำนวนโบจะลดลงเมื่อมีการลิดใบเพิ่มขึ้นนะครับเราสามารถ test อันนี้ได้โดยใช้ poisson regression เพราะฉะนั้น poisson regression เนี่ยชื่อมันแฟนซีมากทุกคน อ่าน poisson นะเป็นภาษาฝรั่งเศส มันก็คือพูดง่ายๆมันคือ GLM ที่ family เท่ากับ poisson นั่นเอง เอาแล้วไอ้ linear regression ปกติคืออะไรอาจารย์ ทุกคนครับ ไอ้ linear เดิมเนี่ยไอ้ linear regression ที่เรารักกันนักกันหนาเนี่ย linear regression เนี่ยนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยมันก็คือ GLM ที่ family เท่ากับ Gaussian นั่นเองครับคือเท่ากับ normal distribution นั่นเองนะครับ เพราะงั้นเนี่ยทุกอย่างเป็น GLM ได้นะครับ จะไม่จะถ้าเกิดแต่แล้วว่าส่วนใหญ่ในชีวิตประจำวันเราเนี่ยเราก็คือเราจะใช้Gaussian เป็น default อยู่แล้วนะครับงั้นถ้าเราไม่ระบุอะไรเนี่ยมันก็จะ GLM ก็จะมีค่าเท่ากับ LM ปกตินั่นแหละนะครับ แต่ในกรณีเนี้ยนะครับ Poisson regression เนี่ยเป็น GLM นะครับเราระบุไปเลยว่า family เท่ากับ Poisson นะครับ เพื่อให้สอดคล้องกับการที่เราใช้เป็นจำนวนนับ ถูกไหมครับ อันนี้ต้องการทดสอบว่าอะไรครับจำนวน bolls ที่เกิดขึ้นเกี่ยวข้องกับ defoliation หรือไม่นะครับ แล้วก็ใช้ family Poisson นะครับ เสร็จแล้วครับ เวลาอ่านผลก็ใช้ summary ออกมา เหมือนกับ LM ทุกอย่างเลยครับ เพียงแต่ว่าเปลี่ยนจาก LM เป็น GLM และเพิ่ม family เข้ามา แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าการแปลผลไม่เหมือนกันแล้วนะครับ การแปลผลไม่เหมือนกันนะครับอ่ะมาดูค่า slope ก่อนนะ มันเป็น slope แบบไม่ใช่ slope จริงซะทีเดียวนะครับ แต่ตีความคร่าวๆได้ว่าอย่างนี้ครับ นี่เห็นไหมฮะ ตรงนี้ estimate ของ defoliation ลบ 0.003 แปลว่าอะไรครับ เป็นลบก็แสดงว่าเมื่อ defoliation เพิ่มขึ้นนะครับ ก็คือจำนวน bolls มันจะลดลงโดยประมาณนะครับ แต่ว่าไม่ได้ใช่สเกล linear ปกตินะครับ เป็น0ลบ 0.003 เนี่ยนะครับ แล้วถามว่า เฮ้ย อาจารย์ลบ 0.03 เนี่ยมันใกล้ศูนย์มากเลยนะ หรือมันเป็นศูนย์มันไม่มีผลหรือเปล่า มาดูค่านี้ต่อครับ p value ตัวนี้เป็นตัวบอกว่าไอestimate ที่ได้นะครับ estimate ที่ได้ต่างจากศูนย์ไหมนะครับ ในกรณีนี้ p น้อยกว่า 0.0000711 นะครับ0ทศนิยม 5 ตำแหน่ง ถ้า p น้อยกว่าเท่ากับ 0.05 ก็แสดงว่า estimate ที่ได้นะครับ เป็นครับต่างหรือไม่ต่างครับ ต่างจาก0นะครับ จาก0อย่างมีนัยสำคัญนั่นเอง อันนี้เรื่องของ slope แล้ว แต่ว่าถ้าเป็น GLM นะครับ เขาจะดูอีกอย่างหนึ่งเขาจะอยู่ตรงนี้ครับ ดูบรรทัดนี้นะ งงเล็กน้อยนะ residual deviance กับ degree of freedom ยังไงครับ ก็คือจริงๆ อันเนี้ยมีคณิตศาสตร์รองรับมากมายนะฮะถ้าเกิดอธิบายก็จะยาวนิดนึงแต่ผมแปลแบบง่ายๆ แต่อาจจะแบบไม่ได้ถูก100%อันนี้เคลมไว้ก่อนนะ ทัวร์ลงจริงๆ คลิปแบบนี้ไม่มีทัวร์ลงอยู่แล้วนะ ไม่ต้องตื่นเต้นนะหรือมีนะฮะชวน <laughs> อย่าเรียกทัวร์สินะไม่เอานะไอ deviance เนี่ยครับ ก็คือ โดยคร่าวๆนะฮะความคลาดเคลื่อนนะความเคลื่อนระหว่างข้อมูลจริงกับอะไรครับ กับค่าที่ทำนายได้ คือทำนายได้บอกว่าโมเดลทำนายออกมา 10 ของจริง 8 ต่างกัน 2 อะไรเงี้ย นี่คือ deviance นะครับ แล้วเขาไปเทียบกับ degree of freedom degree of freedom คือแบบ คืออะไรครับ ในกรณีนี้เนี่ยนะครับก็คือจำนวนข้อมูลทั้งหมด ลบจำนวน โอ้ยขอโทษครับ ลบจำนวนตัวแปรที่เราสนใจเมื่อกี้คือจำนวนเรื่องของ deflation 1 ตัวแปรนะครับ แล้วก็ลบ 1 ในกรณีนี้คือ 250 ลบ 1 ลบ 1 ได้ 248 นี่คือแบบว่าเทียบว่าความคลาดเคลื่อนทั้งหมดที่เป็นไปได้ 248 คือทุกคนต่างกันหมด 248 อันเนี่ยต่างกัน 1 1 1 1 1 1 1 1 ต่างกันหมดเลย คลาดเคลื่อนกระจุยมากงั้นคิดง่ายๆ คือว่าอันนี้คือความคลาดเคลื่อนที่ค่อนข้างเยอะละ 248 ในขณะนี้คือนี่คือความคลาดเคลื่อนจริงที่เกิดระหว่างโมเดลกับข้อมูลจริงนะครับ โมเดลที่ดีตีกลมๆนะครับ โมเดลที่ดีนะครับ ก็คือ residual deviance นะครับ จะต้องน้อยกว่า degree of freedom นะครับ มันควรจะน้อยกว่า ถ้ามันมากกว่าแสดงว่ามีอะไรพลาดไปอย่างโมเดลเลยไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ซึ่งมันคอนเซปต์มันคล้ายๆกับ R square นะครับ ยิ่งน้อยกว่ายิ่งดีนะครับ แต่ว่าเขาไม่คำนวณ R square เพราะว่ามันมีความพิสดารในทางคณิตศาสตร์อยู่ที่ว่า R square มันไม่ค่อยเหมาะสมกับ GLM นะครับงั้นเวลาคุณทำ GLM เนี่ย แล้วมีคนบอกว่าขอ R square หน่อย ผิดคอนเซปต์นะจ๊ะ มันหาให้ไม่ได้นะ หาได้แค่ deviance นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย บอกแล้วนะครับว่าจุดเน้นก็คือว่าอยากให้ residual deviance น้อยกว่า degree of freedom เท่านั้นเองนะครับ ง่ายไหมฮะ การทำงานกับจำนวนนับเปลี่ยนจาก LM เป็น GLM และเพิ่ม family เท่ากับ poisson เข้าไปแค่นั้นเอง ไม่ยากใช่ไหมครับ ก็เดี๋ยวในคลิปถัดไปเราจะมาดูเรื่องของการทำงานเกี่ยวกับปึ้ง binary data แล้วก็ข้อมูลที่เป็นสัดส่วนนะครับ ว่าจะแตกต่างกันอย่างไรนะครับ โอเคครับ ไปกันครับ บ๊ายบาย